ตอนนี้เราพาทุกคนมาที่ Central Market นะคะที่มาเลเซียค่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ ปานตะลุยกินค่ะทริปนี้ค่ะ
นี่นะครับอยู่ใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์เลย ไป
ชักช้าอยู่ใย
เข้าทางไหนอะ
เดินตามเขาเนี่ยลูก
<laughs> เดินตามเขาเอา อุ๊ยของแบบส่วนใหญ่เป็นของที่ระลึกเนาะ เอาเป็นของที่ระลึก
พวกของฝาก นี่กระเป๋า
นี่ไงธง
นี่ธง
ธงไทยก็มีนี่
มีกระเป๋าด้วย
เออ
อันนี้จะเป็นของฝากนะคะร้านของฝาก
พาไปเดินดูตรงนู้น เฮ้ยนี่ไงตึกแฝด เพโตรนัส
นี่ Twin Tower
นี่
Twin Tower
ตึกแฝดเดี๋ยวเราจะไปที่นี่กัน
สวยดีนะลุง
เออ
ผ้าพันคอ
ข้างในนี้แบบเป็นตลาดแบบติดแอร์นะครับ
อุ้ยมีขนมด้วย
นี่ขนม ขนมขบเคี้ยว
นี่พี่ลุงชอบกินอันนี้
มีแอลมอนด์ข้างใน
อัลมอนด์ข้างใน
อืม
อุ้ยลุงขนม
หาขนมอะไรอยู่เฮ้ยนี่ขนมไอ้นี่แน่เลย อยากกินอะไร นูเทลล่า <laughs>
<laughs> เขาว่าดูข้างในได้นะ
เออ
I give you try.
อ๋อนี่เป็น
Wait, try ni.
ใส่มะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่ขนมไข่หรือเปล่า
เฮ้ย
นี่ขนมอะไร
ไม่รู้เอ้ยมีกะหรี่ปั๊บด้วยเหรอลูก
เออเป็นแบบอันเล็ก
เฮ้ยกะหรี่ปั๊บนี่ มีกะหรี่ปั๊บด้วย
เย้ไทยแลนด์
Thailand yes
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เขาถามว่าลองไหม
yes
<laughs> อันนี้เป็น กะละแมโอ้ที่นี่เขาเรียกโดโด
โดโด
โด
This pandan.
มาลายูโดโด
Dodol.
อ๋อ
Ah, this
โดโด
โดโด
coconut.
อ๋อ coconut อันนี้
You got durian, three flavor.
Durian
ชิมดูลูก
โดโด
Dodol.
อ๋อ
กาละแมไทยเซกาละแม
Caramel.
กาละแม
กะละแมเอ
กาละแม
This durian flavor.
<laughs>
Ah,
อ่
ดูเรียน
got three flavor.
า อ๋อมีมีแบบมีหลายรส
Hello.
ลองไหมอันนี้
ให้เธอลองเลย ฉันลองซีคิค่ะ
เอา
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อย
<laughs> น่าจะโดนแล้วแหละมั้ง
ชอบไหม
อืม อร่อยเหมือนกัน ชอบ
อืม อืมอร่อย
เขาเรียกว่าเนี่ย โดโด
อืมลุงชอบรสไหน
ไม่รู้ว่าเราชอบแบบเนี้ยเราชอบอันที่เรากินนี่แหละ
เฮ้ยอร่อยดีอะกะละแม กินแบบนี้อ้วนเลยนะลุง
<laughs> เอาไปฝากน้องๆไง
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
อืม อดัง
ดูเรียน
Durian. Ah, this durian.
ดูเรียนอันนี้ดูเรียน
อันนี้มาลองทุเรียน Thank you
Thank you
อืม อร่อย
Good yes อร่อยมาก
Alah.
อร่อยมาก
มันจะหนึบๆหน่อย
อุ้ยหอม
หอมทุเรียนมาก <laughs>
เข้าโรงแรมได้ไหมเนี่ย โอ้ยกูดดีกินดีมาก
Drink water.
อืม
Thank you มีน้ำให้กินด้วยครับ เออ ชอบอันไหน
ทุเรียนมันจะกินแรงหน่อยนะลูก
<laughs> แล้วแต่ชอบ
แต่มันอร่อย
เอาของอร่อยดีไปกินอ่ะ เอาไหนดี
How much?
This one kilo.
One kilo.
They have kilo. This thirty-five,
อืม
this eighteen.
อันนี้
Half kilo.
อันนี้แปดสิบ
ครึ่งกิโลสิบแปด
เอาเหรอสิบแปด
อันนี้ thirty-five
This uh, thirty-five one kilogram.
one one kilo
อ่า
This, this take this three fifty.
fifty
Three for fifty.
fifty สามสามสิบ
อ่า
fifty
Yeah, three fifty.
three fifty
สามสิบสามสิบห้าไง
And then this thirty-five one kilogram.
เฮ้ย
This
อ๋อสามชิ้น fifty
fifty. Ah, one is eighteen.
อ๋อ
Ah,
อ๋อ ชิ้นเดียวสิบแปดสาม
ah, can
อ่า
ชิ้นสามสิบ
uh,
อ๋อ
อืม
ก็สามห่อร้อยไง เหมือนบ้านเรา
ใช่ไหม
คล้ายๆสามห่อ ร้อยบ้านเรา
This homemade cookies twenty-five. Two five.
อ่า
แต่เราชอบกาละแมมากกว่า
อ่ะ เอาเลย
เธอเอาสามหรือเอาหนึ่ง สิบแปด
เอาสามมาแหละ จะได้ครบเลย ครบรถเลยก็ได้
สาม สามสิบมันเท่าไหร่
Ni water
Thank you
thank you thank you
Welcome.
สามสิบเท่าไหร่ลูกสองร้อยละ
สามสิบก็ลองดิ โทรศัพท์เธออยู่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านหลังเอาให้มา
อ่ะ
สามสิบ ชิ้นหนึ่ง สองร้อยสามสิบสองบาท
อ่าสามชิ้นเหรอ
อืม ถ้าชิ้นหนึ่งก็สิบแปด ก็ประมาณร้อยสามสิบเก้าบาท
นี่ อันนี้ร้อยสามสิบเก้า
เธอเอาสามหรือเอาหนึ่ง
แล้วแต่เธอเลย ก็ซื้อไปฝากน้องๆด้วย เออ มีแต่อันน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
Coconut
This one coconut. This coconut. One coconut, one durian, one pandan.
อืม yes
เนี่ยเรียบร้อยครับ โดนเรียบร้อย
<laughs> กะละแมอร่อย
อร่อยมาก
อืม
เนี่ยมีแต่ขนมแบบน่ากินทั้งนั้นเลยนะ
นี่ไงขนมที่แบบทางใต้เขากินนะลุงเนี่ย
อะไรอ่ะ
ขนมนี้นี่
อืม
นี่ใครเคยกินบ้างเนี่ย
อ๋อ เขาเรียกขนมอะไรดูดิ มีป้ายป่ะ
เนี่ยที่ที่เราไปเที่ยวทางใต้แล้วเขาขายกันเต็มเลยเขาเรียก ใครรู้บ้างว่าขนมอะไรอันนี้คอมเมนต์หน่อยค่ะเราเห็นที่แบบคนทางใต้กินเยอะมากเลย
เออ
เนี่ย
เนี่ยเป็นแบบช็อกโกแลตนะ เห็นไหม น่ากินมาก ส่วนนี้ก็จะเป็น ขนมอะไรเนี่ย อื้อหือมีแต่อันน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ใครอยากกินคอมเมนต์มาหน่อยครับบวกหนึ่งมาหน่อยนี่เป็นช็อกโกแลตโอ้โหดูนี่
เฮ้ยน่ากินจังเลย ชั้นบวกหนึ่ง
<laughs> บวกหนึ่งมาแล้วดาว ดาวบวกหนึ่งมาแล้ว อันนี้เป็นนี่เป็นแอลมอนด์
Green bean.
Bean
Green bean.
Bean
อันนั้นอะไรอ่ะ
ถั่ว Bean
One shoot, one shoot. Don't bite. One, one. Ah.
กินคำเดียวอ๋อให้กินคำเดียว
One shoot.
นี่ครับ ให้กินคำเดียว อืม
มันหวานกรอบเหรอ
Green bean.
อืม
อืม bean ถั่ว
อืม ทุเรียน
ขนมเยอะมากเลยอะลุง
อืม
เอาอะไรอีกไหม
กี่อย่างละ
ฉันอยากรู้ว่าอันนี้มันอร่อยไหมแต่ว่ามันเป็นโหลใหญ่มากเลยอะ คือแบบเห็นเขากินเยอะมากเลยนะทางใต้อะ
เนี่ยยี่สิบเจ็ด
ไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหม
อืม ไม่เอาละ โอ้นี่ อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ย มีไส้เม็ดมะม่วงหิมพานต์
Thank you.
Welcome.
Thank you.
อุ้ยนี่ทุเรียนกวน อันนี้เป็นแบบอ๋อโดโดแบบ
Dodol.
โอ้เป็นแบบใหญ่เลยบิ๊กเลยอันนี้ เอาไหน
ลุงอันนี้น่ากินไหม
Try Milo.
มันเป็นลูกอมเหรอ
ไมโล
อ๋อพี่เขาให้ชิมด้วย Thank you
อ๋อเป็นแบบไอ้นี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นแบบอะไรนะ
ลูกอมเหรอ
เป็นแบบคิ้ว
ชิล
คนมาเลเซียชอบกินไมโล
เหรอ
ใช่ เป็นแบบ
Tak begini.
เป็นแบบอัดเม็ดมา
อืม
ใช่ไหม
ไม่อร่อยเลยอ่ะ พอลองกินดูฉันแกะให้
<laughs>
อืม
เป็นไมโลอัดเม็ดมันมันมันละลายไหม
เออ
มันแข็งเหรอ
มันคล้ายๆลูกอม
นี่ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไมโลอัดเม็ด อืม
แบบใครที่ชอบกินไมโลเนาะ
อืม
อมเล่นอ่ะ
อืม ไมโล
Smell cube.
อืม
Cube like this. Cantik lah kau. Very pretty.
เอาอัน ไหน
This like, like this. Inside got ten bag. Try. Ah, this cube, this nugget.
นักเก็ต
Nugget.
ลงนักเก็ต
อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ
อืม
อืม อืม เอาอะไรเพิ่มไหม โอเค
โอเค
Okay.
โดนกะละแม
อันนี้ก็เป็นกะละแมเนี่ย
เหรอ
แต่เขาใส่ฉลอมไว้ ขนมเยอะมาก นี่ครับฝั่งนี้ก็มี
Thirty.
ทุเรียน
Fifty.
Fifty.
Three.
Thirty.
Fifty.
Fifty.
Fifty. One
ห้า
เท่าไหร่
eighteen.
อ๋อ หนึ่งชิ้นสิบแปดสามชิ้นห้าสิบ
อ๋อ
One eighteen.
อ่า
อืม
Nine three. Give fifty. Ah.
อ๋อเดี๋ยวเขาลดให้
ห้าสิบ
โอเค
Correct?
ห้าสิบ
อ่า
Thank you
Thank you. สวัสดีครับ
thank
ขอบคุณ
Water sikit.
you ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็แถมน้ำด้วย
อ๋อ <laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Thank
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 you
you บ๊ายบาย
you.
บ๊ายบาย
Bye.
<laughs> อันนี้เป็นของฝากโหนี่เต็มเลยอ่ะ นี่ไงขนมที่เราชิม
อุ้ยขนม ขนมเต็มเลยลุงโดนกะละแมมาแล้ว
อืม
อุ้ยมีมะอุ้ยทุเรียนกวนใช่ไหมลุง
มันเป็นกะละแมอันนี้เป็นกะละแม
เหรอ นึกว่าทุเรียนกวน
เออโดโด เขาทำเป็นแบบก้อนใหญ่ไง
เฮ้ย อันนี้น่ากินอ่ะ
อืม ไปเดินดูตรงนู้น
เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินลุง
<laughs> น่ากินทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเขามีชาด้วยเหรอ
มี
ไปะ
นี่ดูตรงนี้ ซอยนี้
เฮ้ย มีกระเป๋าด้วย มีหมวกกระเป๋า
เนี่ยกระเป๋าสวยมากเลยอะ
เออ
ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
นี่เป็นแบบเป้
อืม เนี่ยเดี๋ยวให้ดู กระเป๋าสวยมาก หกสิบเก้าริงกิต หกสิบเก้าก็ประมาณ สอง สองร้อย อุ้ย
อุ้ยอันนี้จะเป็นแบบแกะสลักจากไม้นะคะทุกคนเนี่ย สวยมากเลย
ได้อะไรมา
<laughs> ได้มาแล้ว ได้กะละแมมา
<laughs>
อร่อยมาก พี่เขาให้ชิมแล้วคืออร่อย แล้วก็ข้างในนะมีของฝากเยอะมาก พวกขนม พวกกระเป๋าของฝากเต็มเลยค่ะที่นี่
อ่า แต่เสียดายก็คือร้านยังเปิดไม่หมด
ใช่ค่ะ
ยังเปิดไม่เยอะ
เปิดเป็นบางร้านค่ะ
ใช่ใช่ครับ ถ้าเปิดเยอะนี่น่าจะคึกคักมากเออใครมาเที่ยวนะ
ใช่ค่ะใครมา ลองมาลองมาช้อปปิ้งตรงนี้ได้นะคะ
ลองมาเลย อ่า
แล้วระวังนะจะโดนตกเหมือนดาว <laughs> ได้กะละแมกลับไป
ขนมเยอะมาก
<laughs> ขนมเยอะมาก
แล้วก็เป็นพวกสินค้าอะไรนะ craft อ่า handmade อะไรพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
ไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ
ไป ไป